AdSense สำหรับ YouTube นะครับ มันก็อาจจะเป็นข้อมูลหลักๆเดิมๆนั่นแหละนะนะครับ ก็บอกว่าใหม่ ตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไป YouTube จะมีหน้าแรกและบัญชีการชำระเงินเป็นของตนเองใน AdSense การอัปเดตครั้งนี้จะทยอยเปิดตัวตลอดปี โอ้โห เปิดตัวตลอดปีด้วยอ่ะ ไม่รู้จะมาถึงเราเมื่อไหร่เนาะ สองศูนย์สองสอง
อืม
นะครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ก็แสดงว่า <clears throat> มันอาจจะสุ่มอาจจะโดนไม่ไม่เหมือนกันไง
อ่ามันมันก็ส่งมาใช้งานกันประมาณนี้แหละ มันยังไม่สมบูรณ์
อืม
AdSense เป็นโปรแกรมของ Google ที่ช่วยให้ Creator ในโปรแกรม Partner YouTube ได้รับเงิน Creator ต้องตั้งค่าบัญชี AdSense จากภายใน YouTube Studio เพื่อเริ่มรับเงินจาก YouTube ดูเหมือนว่า เอาดูข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีใช้ AdSense ในฐานะ อ๋อ มันบอกไว้ว่า Creator ต้องตั้งค่าบัญชี AdSense ภายใน Stu- YouTube Studio ก็เหมือนตอนที่เรากรอกนั่นแหละ ใช่ไหม
อืม
อ่า ทำจากภายในนี่ก็ต้องทำภายในเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไปแก้ปัญหาที่ อ่า บัญชี AdSense เนาะ อ่า มันบอกอยู่แล้ว อาจจะต้องมีการปรับค่าตั้งค่าอะไรต้อง คือเรา เอ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูทีหลังเนาะ ไม่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูทีหลัง
แสดงว่าคนเก่ามันก็ต้องรวมคนเก่าๆด้วยสิลุง
อ่า มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ดี เพราะว่ามันต้องใช้รูปแบบใหม่หมดแล้วไง มันก็มีวิดีโอสอนอยู่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไอ้การเริ่มต้นเราก็รู้กันอยู่แล้ว เราทำกันอยู่แล้วเนาะ มาดูการตั้งค่าบัญชี ก่อนอื่นให้ตั้งค่าบัญชี AdSense ใน YouTube Studio หากยังไม่มีบัญชีเรา อธิบายวิธีการโดยละเอียด อ๋อ สร้างบัญชีเรียบร้อยแล้ว มันอยู่ ยืนยันข้อมูลสำหรับคนที่มีพินอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ส่งข้อมูลภาษี อ่า เพิ่มรูปแบบการชำระเงิน นี่เราก็ทำกันเป็นเรื่องเป็นราวอยู่แล้วล่ะ
อืม
รับเงินอย่างไรก็รู้กันอยู่แล้ว
อืม
อ่า แต่ อ่า มาอ่านตรงนี้นิดนึง อ่า ตัวอย่างนะ นี่คือตัวอย่าง อ่า ที่เขาบอกไว้ หากเกณฑ์การชำระเงินของ YouTube คือ ร้อยดอลลาร์ และคุณมียอดถึงเกณฑ์นั้นในเดือนมิถุนายน AdSense จะชำระเงินให้คุณอย่างช้าที่สุดภายในวันที่ ยี่สิบหก อ๋อ ข้อความข้อมูลเดิมคือ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก ใช่ไหม วันที่ ยี่สิบ ก็อาจจะส่งจดหมายบอกเราแล้วใช่ไหม ส่งเมลบอกเราโอนเงินอะไรประมาณนี้
อืม อืม
หน้าแรกและบัญชีการชำระเงินของ YouTube มีอะไรใหม่ อ่า ดูตรงนี้ เรากำลังปรับปรุงประสบการณ์การใช้ AdSense สำหรับ Creator YouTube ในช่วง สองถึงสาม เดือนตั้งแต่เดือนมกราคม สองสอง เป็นต้นไป YouTube จะเปิดตัวแรก เอ้ย จะเปิดตัวหน้าแรกของ AdSense สำหรับ YouTube โดยเฉพาะใน AdSense ซึ่งจะช่วยให้ Creator เข้าถึงรายได้สรุปของ YouTube ใน AdSense ได้เร็วขึ้น นอกจากนี้ระบบจะแยกการชำระรายได้จาก YouTube ไว้ในบัญชีการชำระเงินของ YouTube เอง ซึ่งหมายความว่าบัญชีการชำระเงินของ YouTube และ AdSense จะมีเกณฑ์การชำระเงินแยกกัน คลิกไปดูที่ว่าเรื่องอะไร คุณควรทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงนี้หากใช้ AdSense เพื่อรับเงินมากกว่าเพียงมากกว่า เพื่อรับเงินมากกว่าเพียงรายได้จาก YouTube เนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อช่วงเวลาในการรับเงิน ระบบจะโอนรายได้จาก YouTube ที่ค้างชำระไปยังบัญชีการชำระเงินใหม่ โดยรายละเอียดของรายได้จาก YouTube ในส่วนที่ชำระไปแล้วรวมถึงรายได้อื่นๆใน AdSense จะยังเชื่อมโยงกับบัญชีการชำระเงินของ AdSense ก็พูดถึงตรงนี้ก็คือตอนนั้นที่ว่านิ่มชาแนลว่าเงินหายใช่ไหม แล้วเข้าไปดูกันนั่นแหละ มันก็คือเหมือนกับว่ามันสมบูรณ์แล้วอ่ะ
เดี๋ยวมันก็จะโอน มันก็จะโอนถ่ายข้อมูลค่อยๆคือมันเหมือนแบบคาอยู่สองขาใช่ไหมคะ
เหมือนว่า อืม
คาอยู่สองขาแต่มันยังโอนข้อมูลมาไม่หมดมันตอนที่มันโอนมันไม่ได้บอกว่าโอนหนึ่งโอนสองโอนสามมาใช่ไหมมันก็รอดึงข้อมูลมาจนจบมันค่อยนั่น
ใช่ อืม นั่นแหละ ถ้า ถ้า ถ้าผมนึกย้อนไปที่ว่าเป็นที่ไปดูของนิ่มชาแนลอ่ะ มันน่าจะสมบูรณ์แล้วไอ้หน้านั้นน่ะนะ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าเราไม่เข้า
อืม
เราไม่เข้าใจในระบบที่เราเข้าไปดูมันอ่ะ
อือฮึ
เออ อันนั้นน่าเป็นหน้าสมบูรณ์แล้วล่ะ แล้วก็ที่ว่าเราเห็นเมื่อเช้าที่คุยกันของบ่าวเก่งใช่ไหม อ่า นั่นแหละมันรูปแบบใหม่เลย ที่เราเห็นแล้ว AdSense เป็นรูปแบบใหม่
หน้าตามันใช่ไหม
อ่า หน้าตาหน้าต่างมันเป็นรูปแบบใหม่เลย เมื่อเปิดตัวอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วคุณจะเข้าสู่หน้าแรกของ AdSense สำหรับ YouTube ได้โดยไปที่ AdSense จากภายใน YouTube Studio หรือเข้าถึงผ่านลิงก์ที่ด้านบนของเมนูทางซ้ายใน AdSense ก็ลองสังเกตกันดูนะครับ คำถามที่พบ ฉันต้องตั้งค่าหรือปรับบัญชีการชำระเงินจาก YouTube แบบใหม่หรือไม่
อืม
บอกว่าเมื่อคุณมีสิทธิ์เข้าถึงแล้ว การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ อ่า มันก็ค่อยๆทยอยเปิดตัวแบบอัตโนมัตินั่นแหละ อย่างน้อยเราก็ต้องดูเรื่องไอ้นั่นด้วย เรื่องการอัปเดต Google อัปเดต YouTube อะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวนะพี่ พูดไปนะเดี๋ยวหนูเดินไปดูก่อนยังไม่เห็นรถเพื่อนมาเลยนี่มันจะห้าทุ่มแล้ว
เอาไม่ไม่ ไม่โทรหา
ไม่ไม่
และระบบจะเพิ่มรายได้จาก YouTube ลงในบัญชีการชำระเงินจาก YouTube หากมีรายได้จาก YouTube ที่ยังไม่ได้การชำระ ระบบจะโอนเงินเหล่านั้นไปยังบัญชีการชำระเงินใหม่จาก YouTube โดยจะใช้ เกณฑ์การชำระเงินที่กำหนดเอง หรือรูปแบบการชำระเงินที่มีอยู่โดยอัตโนมัติ